กับผมนายกีทาหงชูเกียรติผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้สุราษฎร์ธานี ด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้ที่เสียหายจากสถานการณ์ไฟป่าเนื้อที่ ห้าหมื่น ไร่ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีได้มอบหมายให้ศูนย์ป่าไม้สุราษฎร์ธานีและหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สดสี่ท่าชนะจัดกิจกรรมโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว ของอำเภอท่าชนะในบริเวณที่สาธารณประโยชน์ บ้านท่าม่วงตำบลวังโดยมีราษฎรเครือข่ายในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านนาคองและบ้านนาเกลือและราษฎรในพื้นที่ร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณประโยชน์เนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวาโดยใช้ก้าไม้จำนวนห้าร้อยก้ากับผมจึงขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนราษฎรในพื้นที่ อำเภอท่าชนะจงได้ช่วยกันปลูกต้นไม้ในวันดังกล่าวครับ นายอำเภอท่าชนะท่านวิสูตรอินทรกำเนิดกับผมนายกีทาหงชูเกียรติผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้สุราษฎร์ธานีขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียวของอำเภอท่าชนะในวันนี้ด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้ที่เสียหายจากสถานการณ์ไฟป่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาที่ทำให้พื้นที่ป่าของไทยเสียหายไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ไร่กรมป่าไม้เป็นหน่วยงานหลักในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าโดยได้กำหนดให้หน่วยงานในสังกัดจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ฟื้นฟูป่าพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งท้องที่นะครับและพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมขอขอบคุณทาง ศูนย์ป่าไม้ของ สำนักสิบเอ็ดนะครับที่สองสี่สองสี่ที่จำสลับกันทุกที สิบเอ็ดนะครับ ที่ได้มาเลือกพื้นที่อำเภอท่าชนะเป็นเป็นที่ปลูกต้นไม้ให้พวกเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดกิจกรรม จิตอาสาปลูกต้นไม้ตามโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียวของอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีณบัดนี้ครับ กับพวกเรา